วันที่ 1 เมษายน 2566 ก็จะเป็นวันแรกที่เปิดให้ใช้สิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี 2565 และในคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้สิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านทางบัตรประชาชน โดยภาครัฐนะครับให้วงเงินรูดซื้อสินค้าอยู่ที่ 300 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีวิธีการใช้สิทธิ์ผ่านทางบัตรประชาชนยังไงบ้าง ไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับว่าเราจะสามารถใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านค้าอะไรบ้างนะครับผม โดยสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี 2565 นะครับ สามารถนำบัตรประชาชนนะครับไปใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านธงฟ้าเท่านั้นนะครับผมซึ่งจะมีสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของร้านธงฟ้านะครับ ถ้าเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็สามารถเข้าไปใช้สิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยนะครับผมเมื่อเราทราบแล้วนะครับว่าสามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับ เราก็เข้าไปที่ร้านค้านะครับ แล้วก็ทำการเลือกซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีความจำเป็นให้เรียบร้อยนะครับ แต่ระหว่างที่เรากำลังเลือกซื้อสินค้านะครับ ก็อย่าลืมนะครับทำการคำนวณด้วยนะครับว่าสินค้าอันนั้นนะครับ เกินวงเงินที่เรากำลังจะรูดซื้อหรือเปล่านะครับ เพราะว่าโครงการในรอบใหม่นี้นะครับเขาให้วงเงินมาอยู่ที่ 300 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ เมื่อเราเลือกสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำสินค้าไปชำระที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็แจ้งทางพ่อค้าแม่ค้านะครับว่าต้องการจะชำระเงินผ่านทางบัตรประชาชน โดยใช้สิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี 2565 นะครับ และขั้นตอนต่อมานะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนของทางร้านค้าที่จะดำเนินการนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทางร้านค้าจะดำเนินการยังไงนะครับ และร้านธงฟ้าที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินนะครับเขาก็จะเข้าไปที่แอปพลิเคชันถุงเงินนะครับ และก็จะแตะไปที่การใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการนะครับ โดยในรูปตัวอย่างนี้เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะครับผม แต่ลักษณะก็จะคล้ายๆประมาณนี้นะครับ ทางร้านนะครับก็จะเข้าไปที่แอปถุงเงินนะครับ และก็แตะไปที่บัตรสวัสดิการนะครับผม หรือว่าการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี 2565 นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับทางร้านก็จะแตะไปที่การเลือกชำระเงินนะครับผมผ่านทางบัตรประชาชนนะครับ ต่อมานะครับทางร้านเขาก็จะขอสแกนบัตรประชาชนของเรานะครับ ก็ให้เราทำการยื่นบัตรประชาชนให้ทางร้านนะครับ เพื่อให้ทางร้านทำการถ่ายรูปสแกนบัตรประชาชนของเราเพื่อทำการใช้สิทธิ์นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับแอปถุงเงินของทางร้านค้านะครับ ก็จะแสดงหมายเลขบัตรประชาชนของผู้ที่มาขอใช้สิทธิ์นะครับ ต่อมานะครับทางร้านค้าก็จะกรอกจำนวนเงินที่เราจะต้องชำระลงไปนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างอยู่ที่ 75 บาทนั่นเองนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับจะมีวิธีการยืนยันการชำระเงินอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 วิธีนะครับ วิธีการแรกนะครับก็คือใส่รหัสเพื่อยืนยันนะครับ แล้วก็อีกวิธีการหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการยืนยันด้วยวิธีการที่ 1 กันก่อนนะครับ นั่นก็คือการยืนยันด้วยการใส่รหัสเพื่อยืนยันนะครับ ทางร้าน ก็จะแตะไปที่ใส่รหัสเพื่อยืนยัน ต่อมานะครับทางร้านก็จะให้เราใส่รหัส 6 หลักลงไปนะครับ เพื่อทำการชำระเงินนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดที่ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางธนาคารจะให้รหัสพิน 6 หลักมา เพื่อเอาไว้ใช้ชำระเงินตอนนี้นั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ รหัสพิน 6 หลักของท่านคืออะไร จะต้องจำให้ได้ด้วยนะครับ และถ้าหากว่าจำรหัสพินไม่ได้หรือว่าลืมนะครับ จะต้องกลับไปที่ธนาคารเพื่อทำการตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับ และวิธีการชำระอีกวิธีการหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการสแกนใบหน้านะครับ ถ้าหากท่านใดต้องการให้ชำระเงินโดยการสแกนใบหน้านะครับ ก็แจ้งทางร้านได้นะครับ เดี๋ยวทางร้านก็จะแตะไปที่สแกนใบหน้าเพื่อยืนยันนะครับ และทางร้านนะครับก็จะนำโทรศัพท์มือถือขึ้นมาทำการสแกนใบหน้าของเรานะครับ ก็ต้องให้ใบหน้าของเรานะครับ อยู่ในกรอบแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เรานะครับทำการกระพริบตาบ่อยๆ เพื่อให้ทำการสแกนใบหน้าผ่านง่ายๆนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเมื่อเรามาอยู่ในหน้านี้นะครับ ก็ให้ทำการตรวจสอบจำนวนเงินที่เรากำลังจะต้องชำระนะครับ เมื่อเราตรวจสอบว่าถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้แตะไปที่คำว่ายืนยันนะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็ชำระเงินให้กับทางร้านธงฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะออกจากทางร้านค้านะครับ แนะนำว่าให้สอบถามยอดเงินคงเหลือกับทางร้านค้าด้วยนะครับ ผมว่ามียอดเงินคงเหลือในบัตรอยู่เท่าไหร่นะครับผมเราจะได้วางแผนในการใช้จ่ายในรอบถัดไปได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ก็เป็นแนวทางสำหรับวิธีการใช้สิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านทางบัตรประชาชนนะครับผมเดี๋ยวใกล้ๆวันนะครับ ผมก็จะมีรีวิววิธีการใช้สิทธิ์ผ่านทางบัตรประชาชนให้ทุกคนได้รับชมด้วยนะครับ ส่วนวิธีการใช้สิทธิ์วิธีการอื่นๆนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีแนวทางแล้วนะครับ จะรีบมาทำคลิปแนะนำต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เพื่อเป็นแนวทางนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel ส่วนท่านใดที่มีคำถามมีข้อแนะนำหรือว่ามีข้อสงสัย สามารถพิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับขอบคุณครับไปเจอคลิปหน้าครับ